วันนี้ก็จะมีกระแสว่าพ่อแม่หลายคนไม่ยอมเปิดตัว คือพอถูกลูกถูกบอกว่าเป็นคนพิการ
อืม
เป็นออทิสติก เป็น LD เป็นสติปัญญาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนเกินหรือเปล่าเปลี่ยนความคิดใหม่
อืม
เพราะถ้าลูกคุณพ่อแม่คุณครอบครัวคุณยังคิดแบบนี้แล้วลูกคุณจะอยู่กับเขาได้ยังไง เพราะนั้นมันต้องมาเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าเขาก็ควรจะอยู่ร่วมกับคนในสังคมนั้น mindset วิธีคิดกับเรื่องเด็ก LD เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นผู้ที่มีความสามารถเฉพาะด้านที่พัฒนาได้ครับ ก็อยากจะเชิญชวนผู้ปกครองว่าออกมาใช้บริการของกฎหมายคนพิการเถอะ นะครับ เข้ามารับการประเมินแล้วก็รับสิทธิต่างๆ เพราะว่าการที่มีบัตร ประจำตัวคนพิการเนี่ยสิทธิมีตั้งเกือบ 20 กว่าเรื่อง แล้วถามว่าบัตรคนพิการเนี่ยอายุกี่ปี 8 ปี แล้วพอพ้นภาวะ LD แล้วเนี่ยไม่ต้องทำ
ก็ถ้าเกิดว่าสังคมเข้าใจแล้วก็ให้โอกาสในการทำงานในการอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นๆได้เนี่ยน้องๆเหล่านี้จะกลายเป็นบุคคลที่มีคุณภาพของประเทศไทยด้วย